อ่ะ คนโสดธาตุน้ำ ตายแล้วให้ระวังดีนะ ระวังคนเจ้าชู้ ระวังคนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เป็นคนมีฐานะนะคะ จะเข้ามาชอบคุณนะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ in love นะคะ ไพ่ขึ้นมากลับหัวหมดเลยนะคะ Two of Cups in นะคะ Reverse นะ คนคนนี้อาจจะไม่ได้มุ่งหวังรักแท้หรือว่ารักอย่างจริงจัง อาจจะเข้ามาเพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่า 9 เหรียญนะคะ <coughs> หรือว่าคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีฐานะนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ เนี่ย มันเป็นกลับหัว Two of Cups มันเหมือนเขายังไม่จริงจังจริงใจกับคุณนะ ให้ดูดีๆนะคะ ระวัง เนี่ย แล้วก็ Ten of Cups ขึ้นมาด้วย เป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังนะคะ แล้วก็เป็นสายแบบ เจ้าชู้นะคะ 9 ถ้วยนะ สายแบบไม่ผูกมัดผูกพันนะคะ ระวังให้ดี พวกแบบยังไม่จริงจัง ยังไม่จริงใจ อยากก็คุยคุยไปก่อน ดูดูไปก่อนอะไรประมาณนี้เห็นไหม The Fool ขึ้นมานะ เป็นคนรักอิสระระวังนะคะ ระวังคนเจ้าชู้ คนรักอิสระ คนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คนโสด The Fool Page of Cups นะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ เป็นคนดู คุณดูแล้วแบบดูนะเขาไม่ค่อยอิน เข้ามาก็ไม่ค่อยอิน ประมาณนี้นะคะ คนโสดให้ระวัง ไม่มีอะไรมากนะ เจอแต่สิ่งที่ไม่ดีนะชาวธาตุน้ำเนี่ย เมื่อไหร่จะหลุดพ้นจาก energy พวกนี้สักที เปิดให้ธาตุน้ำนี่เขาแบบเหมือนโดนสาปแช่งไว้หรือเปล่า อ่ะ ต่อไปคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำนะคะ เมษา ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำ เมื่อยนะคะ หมอเลยต้องนั่งท่านี้ นั่งอัดที่พื้นเป็นอย่างนี้แหละ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะดีกว่าชาวราศีกันหรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆเงียบๆชอบเก็บตัวโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่เหมือนจะธรรมะธรรมโมนะเป็นคนนิ่งเก่งนิ่งเป็นนะคะ เป็นคนอาจจะชอบทำสมาธินะคะ เป็นกูรูผู้รู้ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมาก แต่อาจจะไม่พูดออกมาไม่เปิดเผย คุณอาจจะเจอผ่าน อาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะ เป็นเด็ก Empress ขึ้นมานะคะ เห็นไหม แล้วก็คุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันนะ ทางด้านอายุก็ได้ เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรมนะ ภาษานะ Six of Cups อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะเป็นคนเก่าในชีวิตคุณหรือเปล่า อาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คนคนนี้มีปัญหาด้านการเงิน คนคนนี้เป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือก เป็นคนใช้ชีวิตที่แบบว่าชอบทำอะไรหลายอย่างในชีวิต อาจจะมีอะไรหลายอย่างในชีวิตให้เขาทำนะคะ Seven of Cups นะ เป็นคนมีตัวเลือกทางเลือก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตอนนี้เขาไม่ได้คิดถึงคุณ เขาอาจจะมีไปหรรษา มีความสุขกับตัวเลือกของเขานะคะเจ็ดถ้วย เพราะอะไรถึงบอกงั้นว่าไม่คิดถึง เพราะ Five of Pentacles เขากลับหัวนะคะ เขาเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะคะ เนี่ยไพ่ Strength กลับหัวอ่อนไหวง่าย ใครเข้ามาชอบทำดีกับเขา เขาก็รัก เขาก็อินนะคะ เป็นคนที่ไม่เข้มแข็งในความสัมพันธ์อะนะ เนี่ย แต่ก็ Three of Cups กลับหัว ช่วงนี้เขาอาจจะไม่ได้เก็บเนื้อเก็บตัว อาจจะไม่ได้ออกงานสังคม เขาอาจจะมีปัญหาด้านการเงินนะคะ แล้วก็เลยแบบว่าไม่ค่อยออกสังคมนะคะ ไม่ค่อยไปเที่ยวกลางคืน ไม่ค่อย จากที่เคยไปเที่ยวก็ไม่เคยไป อะไรประมาณนี้ อันนี้ธาตุน้ำคุณดีลกับคนราศีสิงห์ ราศีธาตุลมเมถุนตุลกุม ราศีกันย์ธาตุดิน พ่อม่ายแม่ม่ายนะ คนคนนี้อาจจะมีปัญหา อาจจะกำลังพักฟื้นรักษาตัว อาจจะป่วยอยู่หรือเปล่านะคะสี่ดาบนะ เขาก็จะนิ่งใส่คุณ ความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่า โอ้ มันทำไมเป็นแบบนี้เนาะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณรู้นะว่าเขามีตัวเลือก เขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีนะ มีคนเข้าหาเยอะ บุคลิกภายนอกเขาดูแบบ ดูอบอุ่น ดูแบบ